ค่ะ ช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนยังตกต่อเนื่องค่ะ และเกิดน้ำท่วม อย่างเช่นเขตเทศบาลเมืองหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ น้ำท่วมหนักในรอบกว่า ยี่สิบ ปี และสถานการณ์คลี่คลายกลับสู่ปกติแล้วค่ะ ส่วนอำเภอต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์รวมไปถึงจังหวัดทางตอนล่างที่แม่น้ำป่าสักผ่าน มีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังและเตรียมรับมือมวลน้ำที่ไหลไปจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แม่น้ำป่าสักจังหวัดวัดสิงหะแม่น้ำป่าสักบริเวณวัดสิงหาราม ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เป็นจุดที่ทางจังหวัดและชลประทาน เฝ้าระวังมวลน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ บริเวณจุดนี้เป็นจุดที่คลองลำสนธิไหลไปบรรจบกับแม่น้ำป่าสัก ก่อนไหลลงสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้ลงพื้นที่ไปติดตามพร้อมประเมินสถานการณ์น้ำกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเน้นย้ำการแจ้งเตือนภัยกับประชาชนในพื้นที่ ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำท้องที่ เป็นกลไกสำคัญในการแจ้งข้อมูลข่าวสาร ผ่านหอกระจายข่าว วิทยุสื่อสารในพื้นที่ และกลุ่มไลน์ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่รับทราบสถานการณ์ และเตรียมความพร้อมรับมือหรืออพยพ หากเกิดน้ำป่าไหลหลาก ทางด้านนายชูพงศ์อิสรัตน์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์กล่าวว่า จากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่อำเภอหล่มเก่าและอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ มวลน้ำจะไหลไปทางแม่น้ำป่าสักลงไปจังหวัดลพบุรี แล้วเข้าไปที่อำเภอชัยบาดาลใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันค่ะ ปัจจุบันปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสักในภาพรวมที่ไหลผ่านอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยค่ะขณะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีน้ำอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณร้อยละ สามสิบห้า ของความจุเขื่อน ยังคงสามารถเก็บกักมวลน้ำที่จะไหลลงมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ และไม่ทำให้เกิดผลกระทบกับประชาชนริมแม่น้ำป่าสัก แต่เพื่อความไม่ประมาทค่ะ ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด ส่วนที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์น้ำที่ท่วมในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักลดลงสู่ปกติแล้วนะคะ ยกเว้นพื้นที่ต่ำบางแห่ง มีรายงานว่ายังมีน้ำท่วมขัง ขณะที่อีกหลายจุด อย่างเช่นฝายสีจันทร์ตำบลท่าอีบุญ ฝายริมน้ำแปดฝายริมแม่น้ำป่าสักฝั่งซ้าย บ้านวังร่อง ตำบลห้วยไร่ ระดับน้ำลดลงต่อเนื่องเช่นกันน้ำจากแม่น้ำป่าสักจะไหลไปเมืองเพชรบูรณ์ หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพค่ะ ทางจังหวัดได้แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าสักให้เฝ้าระมัดระวังสถานการณ์น้ำ รวมถึงเสริมแนวป้องกันน้ำเข้าพื้นที่เกษตร ชุมชน และให้ยกทรัพย์สินขึ้นที่สูงค่ะ